เบื่อจังเลย ขนมยักษ์ของรีน่าน่าสนใจกว่าอีกอะของฉันดูเล็กไปเลยอะ ครูแคลลี่กินอะไรอะคะข้าวเย็นๆจ้ะดื่มแป๊บอืมอ่าสดชื่นว่า ไม่เห็นใช่ไหม นี่เธอเอางี้มา มาแกล้งครูกัน ฟรีซหิวอีกแล้ว ทำไมแข็งแบบนี้บ้าจริงแล้วจะกินยังไงกันล่ะเนี่ยเออรอสักแป๊บก็แล้วกันนะ ไอติมโคลาเป็นไปได้ไงเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์อะไรสักอย่างเนี่ยแหละ โอ้ยต้องใช้แผนอื่นซะแล้วสิ พ่นไฟ โดนกระจกสะท้อนมาหมดแล้วระวัง หอครูเนี่ยไม่ธรรมดาจริงๆพร้อมกันนะรวมพลังพวกเธอรู้จักฉันน้อยเกินไปแล้วนี่นะดูไว้ให้ดี อาบน้ำช็อกโกแลตให้สนุกนะยะ สวยแล้วพวกเรา อยากแกล้งฉันอีกนักใช่ไหมะ วับวับว้าว เอาล่ะสาวๆเอาสมุดแล้วก็หนังสือขึ้นมาเลยอู้ยังเหลือเวลาเรียนอีกตั้งสามชั่วโมง อ๋อจูจีกันเชียวนะอู้อะไรอ่ะ เบอร์เกอร์จิ๋วไงน่ารักอ่ะ Cheers รีน่าพวกเรากำลังโอ้เพียงว้าวน่ากินมากหุยหอมจังเลยอ่ะ เอ้ยเอาไงดีอะ Freeze ฮะมันแข็งโป๊กเลยอ่ะอ๋อเขาน่าจะแช่แข็งไว้นานไปนิดนะนะเออกินไก่ดีกว่า Freeze แข็งอีกแล้ว เฮ้ยนี่เธอยังไงเนี่ยคิดจะแกล้งฉันเหรอเออลองอีกชิ้นมะชิมดู โอ้โหว้าว Double power เย้ เป็นเดทที่ซับซ้อนซ่อนเงื่อนจริงๆอ่ะ ไหนเปิดของเธอเลยสเตซี่ <gasps> ใหญ่ไปไหนเนี่ยน่ากินมากเลยสเตฉันเลยอิจฉาพวกเธอจริงๆอืมอร่อยโอ้ yes ตาจะแล้วล่ะเอาล่ะ <gasps> แม่จะเว้ยทำไมเค้กถึงได้สวยขนาดนี้ เอาล่ะสาวๆรู้ใช่ไหมว่านี่เอาไว้สำหรับทำอะไรอ่ะสุดยอดเริ่มเลยละกันนะโอ้ yes ฉันจะเริ่มตกแต่งเค้กแล้วนะ บีบเข้าไปแบบนั้นแหละน่ากินจุงอืมสีเหลืองแบบนี้เข้ากับสีฟ้าสุดๆเลยเสร็จแล้ว สเตซี่เธอได้ซอสเผ็ดแน่เลยอะ เอาล่ะ เดี๋ยวนะแกล้งดีกว่า ฮะทำบ้าอะไรของเธอเนี่ยสเตซี่ของเผ็ดมาผสมกับของหวานได้ยังไงอะ หยุดนะ เค้กของฉันพังหมดแล้วเห็นไหมเนี่ยเฮ้ย จื๋ยไม่น่ากินแล้วอะ โทษทีฉันลืมตัว ฉันไม่ยอมเธอหรอกนะยายสเตซี่ระวัง เธอเฮ้ยนี่เธอทำบ้าอะไรเนี่ย เป็นยังไงล่ะ ฉันแต่งหน้ามาเกือบสามชั่วโมงอย่าคิดว่าฉันจะยอมนะเฮ้ยระวังเข้าตาโอ้โหสีเขียวแบบนี้ฉันว่ารสวาซาบิแงอยากจะสู้กันจริงๆใช่ไหมฮะปาสีก็ได้เริ่มขึ้นนะบัดนี้สาวๆพวกเธอดูตลกจังเลยดูสีที่ติดอยู่บนหน้าดิ หน้าเธอตลกจังเลยนะสเตซี่ สนุกดีอะได้เวลาทำความสะอาดแล้วสิ เปิดแล้วนะ <gasps> แม่เจ้าน้ำเนี่ยตกลงมาจากฟ้าแน่ๆเลยสวยจุงอ่ะชิมเลยสิ ลาวาโคลาเหรอว้าวมันต้องร้อนมากๆเลยอ่ะลองเลยเทรซี่ ไม่เคยดื่มอะไรแบบนี้มาก่อนเลยสุดยอดจริงๆอ่ะ ต้องเทลงในแก้วแบบนี้ถึงจะกินได้ โอ้แม่เจ้านี่ฉันจะชิมมันแล้วจริงๆเหรอเนี่ยอยากรู้จังรสชาติเผ็ดร้อนขนาดไหนอะ เดี๋ยวนะ นี่มันร้อนขนาดไฟไหม้เลยเหรอเนี่ย เออฉันว่าเธอไม่ควรจะกินหรอกนะเทรซี่ไม่เป็นไรใช้ช้อนก็แล้วกัน เออมันมาไหม้อีกแล้วไม่นะ แล้วฉันจะดื่มยังไง ร้อนร้อน เออฉันขอยืมของเธอหน่อยนะสเตซี่ฉันว่าจะเทลงไปแบบนี้ได้ผลแน่เลย เออจื๋ยฉันว่ามันดูไม่น่ากินแล้วนะนี่เธอว่าเราดื่มได้จริงเหรอฉันว่าอย่าเสี่ยงเลยดีกว่า ดูสีมันดิเฮ้ยฉันก็ว่าแบบนั้นแหละใช่เพื่อความปลอดภัยของเธออย่ากินเลยเนอะ ก็ได้งั้นฉันขอดื่มของเธอก็แล้วกันฮะเอาคืนมานะ Snack time แล้วจ้าสาวๆ <gasps> บะหมี่ครับเหรอ ดูเหมือนว่าเป็นรสเผ็ดฝุดๆเลยนะเนี่ยงั้นขอหม่ำเลยละกัน โอ้เสียงแบบนี้คงจะเผ็ดน่าดูงมงมงมเลิศเวอร์เอลซ่าเปิดเลยว้าวเยี่ยมอาหารเย็นของเอลซ่าคือไอติมบะหมี่นั่นเองดูท่าจะเย็นชื่นใจ หายตายสิดูเนี่ยแล้วฉันจะทำยังไงล่ะทีเนี้ย เฮ้ย เย็นน่ะ อ๋อตะเกียบ เสียบเลย แม่ความคิดดีนะเอล แล้วได้ทำไงต่อ สเตซี่ เธอช่วยฉันหน่อยสิ ช่วยใช้พลังของเธอทำให้บะหมี่ของฉันอุ่นกว่านี้หน่อยได้มะ จัดให้เลย เอ่อ ขอบคุณนะสเตซี่ ดูเหมือนว่าพลังของเธอน่ะจะทำให้บะหมี่ของฉันกลายเป็นรส charcoal ไปแล้วเนี่ย เอ่อฉันก็ช่วยสุดความสามารถแล้วนะเนี่ย เอาซะกินไม่ได้เลยอ่ะ เออนั่นอะไรอ่ะ งั้นเปิดเลยนะ ฮะ ทำไมมันถึงสั่นแบบนี้ เฮ้ยน่าขนลุกไหมล่ะเธอ ฉันล้อเล่น แต่ส่วนตัวฉันว่ามันเยอะขนาดนี้ก็แอบหลอนๆอยู่เหมือนกันนะเนี่ย นั่นน่าจะเข้ากับลูกตาพวกนี้นะเนี่ย อืม จุ่มลงไป เธอดูนี่สิ เราจะเรียกขนมชิ้นนี้ว่าลูกตาแสนหวาน รสชาติมันเป็นยังไงนะสเตซี่ อยากรู้จังอ่ะ ยอดเลย เรามา up level กันดีกว่า ลูกตาสี่ลูก อืม อร่อย มันใช่เลย แล้วฝุดๆ ฉัน confirm <laughs> งั้นฉันจะเปิดบ้างก็แล้วกัน หรือแค่เห็นฉันก็หนาวแทนแล้ว เอลซ่า นี่มันจะเป็นน้ำแข็งเกินไปไหมเนี่ย สเตซี่ ดูขนมของเอลซ่าดิ เธอช่วยทำอะไรสักอย่างไม่ได้เหรอ เฮ้ย แค่กัดก็เสียวฟันแล้ว โอ้ลืมจุ่ม dipping นูเทลล่าไปเลย ให้ตายสิ แล้วถ้าเป็นแบบนี้ล่ะ โอ้นั่นลูกตาเหรอ นี่เธอไปได้มาจากไหนกันเนี่ย ใหญ่จังอ่ะ แต่เหมือนว่าจะไม่แข็งจนกินไม่ได้นะ โอ้ ว้าว ทำไมมันถึงได้ใหญ่ขนาดนี้ แล้วทีนี้เราต้องทำอะไรต่อนะ อ๋อใช่ ขั้นตอนต่อไปคือ ราด dipping สีสดใสลงไปแบบนี้ โอ้ใช่ มันดูดีมากเลย ให้ลงไปเรื่อยๆเลย กินให้อร่อยนะจ๊ะสาวๆ ว้าว อืม มันนุ่มแล้วก็ละลายในปาก ขออีกสักคำ ฉันอยากลองบ้างจังเลยโธ่แม่สาวไฟเอออย่าทำหน้าแบบนั้นไปเลยนะ ดูเหมือนเอลซ่ากำลังสนุกอยู่เลยนะเนี่ย คลาสวิชาเคมีแสนจะน่าเบื่อ เออ ตาจะปิดอยู่แล้ว เออ ทำไงให้หายง่วงดีฮะเต็งแล้ว ต้องนี่เลย ไอศครีมหวานจะมาหวานกินขาไปเลย อืม สีเดียวกับลิป <laughs> ฟินเวอร์ ทางนี้เคสดูของฉันซะก่อน ไอติมลาวา ร้อนจี๊ดแน่ <laughs> กำลังปะทุเลย ขอลองหม่ำดูก่อนนะ หอ เทไอติมลาวาลงบนพื้นดีกว่า จะเกิดอะไรขึ้นกันดีนะ ลาวา ฮะทุกคนรีบขึ้นที่สูงเร็ว ดูนั่น <laughs> เคทช่วยครูด้วยพ่นน้ำแข็งออกมาเร็วเข้าเอิมเออโอเคค่ะ พ่นใส่ลงตรงพื้นสิไม่ใช่ใส่ครูเลิศมากใหญ่เคท <laughs> หนูขอโทษค่ะครู ว้าวเธอมีขนมเยอะจังเลยรีน่า ฉันเที่ยวไม่ติดเลยอ่ะ ดูนี่นะพร้อมหรือยังล่ะว้าวช็อกโกแลตฟองดูหอมหวานเวอร์อร่อยด้วยนะยะ เออฉันขอจุ่มทีหนึ่งได้มา หา ช็อกโกแลตแฮมชีสเหรอ จะเข้ากันไหมเนี่ยฉันว่าต้องเอาไปจุ่มนะ เฮ้อไม่น่าเลยอ่ะ แหวะหยุย เออก็ไม่เลวนะ ฉันก็บอกแล้วไงไม่เชื่อ ตาฉันจุ่มเลยนะ <laughs> น่ากินมากขอลองหน่อยสิจะได้ล้างปากจากรสชาติแย่ๆเมื่อกี้ นะ อร่อยมากอร่อยจริงๆอะเนี่ยเฮ้ยเอาไงดี <gasps> จริงด้วยฟรีซี่ฮะฟองดูน้ำแข็งหมดเวลาจุ่มแล้ว โทษทีนะจ๊ะ <laughs> อืมกินแซนด์วิชต่อดีกว่าวันนี้ happy จังเลย ไงล่ะ <laughs> อยากมีพลังวิเศษกันหรือเปล่าถ้าอยากดูอะไรเจ๋งๆอีกแล้วก็อย่าลืมกดติดตามเรานะกดไลค์คอมเมนต์แล้วกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งรอชมคลิปใหม่ได้เลยเจอกันนะจ๊ะ Love you.